ตำนานกระบี่หันซานตอนที่109อยากจูบก็จูบซะ แม่ทัพปูออกแรงขัดเต็มที่แต่ว่าออกแรงมากเกินไปหน่อยทำไปเหอชีดออกมาคำหนึ่ง ไม่ต้องขัดแล้วเติมน้ำทันทีที่ยินเสียงสั่ง เหล่าอสูรที่รอรับใช้อยู่ข้างๆก็รีบแบกน้ำ10 กว่าถังเข้าเทลงไปในสระกระวนกระวายไม่ต่างอะไรกับทำสงครามพวกเจ้าคิดจะลวกข้าให้ตายหรือไรเจ้าอสูรจะเพิ่งโมโห เหล่าอสูรที่อยู่ริมสระน้ำตัวสั่นงันงกรีบคุกเข่าสำนึกผิดจู่ๆบรรยากาศเหนือสระน้ำที่พวยพุ่งไปด้วยไอน้ำร้อนระอุก็กลับกลายเป็นหนาวสถาน ได้ยินเช่นนั้นจอมอสูรแม่น้ำไปเหอก็ยิ่งหงุดหงิดไสหัวออกไปให้หมดเลย หลังอสูรรับใช้ถอยออกไปในตำหนักเหลืออสูรหอยพัดตนเดียวแช่น้ำเงาๆอยู่ในสระน้ำขนาดใหญ่ หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งหอยพัดก็โผล่สูงพ้นจากน้ำขึ้นทีละน้อยก่อนจะแปลงกายเป็นโฉมสกราน รูปร่างสะโอดสะองอาภรณ์ขาวของนางยาวกรอมข้อเท้ามีพระโปงเบาบางคล้องอยู่บนแขนทั้งสองข้างเส้นผมสีเงินหนกหนา ปกประอยู่เต็มแผ่นหลังดูภูมิฐานไม่ธรรมดา โฉมสกรานเท้าเปล่าแตะพื้นนอกสระน้ำชายกระโปรงส่ายไหวคล้ายแม่น้ำไปเหอกระทบฝั่ง สาดกระเซ็นเป็นละอองฝอยจอมอสูรแม่น้ำไปเหอเดินออกจากตำหนักและสระน้ำของนางแม้จะอยู่ใต้น้ำแต่กลับตัดขาดจากกระแสธารหลังพ้นประตูตำหนักเดินผ่านม่านน้ำเส้นผมสีเงินของนางถึงได้สะบัดไหวอยู่กลางสายน้ำไหล ปราณในพ่อบ้านเดินขึ้นมาถามจอมอสูรออกเดินทางต้องการให้ข้าน้อยเตรียมรถหรือไม่ จอมอสูรแม่น้ำไปเหอโบกมือว่าไม่จำเป็นต้องตาม ตลอดทางอสูรชาวน้ำต่างค้อมกายแสดงคารวะต่อนางแม่น้ำไปเหอยามค่ำคืนกระแสน้ำรุนแรงกว่ายามกลางวันคลื่นซัดโถมถาเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมิขาดราวกับสัตว์ร้ายนับหมื่นกำลังห่อตะบึงภายใต้แสงจันทร์เย็นยะเยือกละอองน้ำไม่ต่างอะไรกับคลื่นหิมะเศษหยกซ้อนกันเป็นชั้นๆโสมสครานรูปร่างสะอดสะองโผล่พ้นผิวน้ำสองเท้าเปลือยเปล่าย่ำอยู่บนหินริมแม่น้ำที่แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองไปเหอ40 ลี้ไม่อาจมองเห็นแสงจากโคมมังกรมัจฉาในเมือง สองฝั่งเงียบงันไร้อสูรก็มีแต่เทือกเขาสูงๆต่ำๆหนึ่งแม่น้ำหนึ่งดวงจันทร์กระแสน้ำไหลเชี่ยวไร้สิ้นสุดยืนมองแม่น้ำลำธารเพียงลำพังเช่นนี้ย่อมกระหวัดหวนคิดถึงกาลเวลาผ่านผันได้ไม่ยากเรื่องนี้ไม่ว่าจะมนุษย์อสูรหรือมารต่างเข้าใจความรู้สึกเช่นนี้ได้ดีแต่ว่าที่นางมองเห็นไม่ใช่สายน้ำหากแต่เป็นเจดีย์สงบนิ่ง ทิศตะวันออกของแม่น้ำไปเหอหลัง ไหลผ่านเข้าสู่ภูเขาสูงหุบเขาลึกมันจะถูกแบ่งออกเป็นแม่น้ำเล็กๆหลายสาย บ้างก็ลำธารแอ่งน้ำบ้างก็ลำธารน้ำตกที่แห่งนั้นกระแสพลังของน้ำอ่อนด้อยกว่าพลังของภูเขาจึงย่อมไม่เป็นไปไม่ได้ จึงย่อมไม่ได้รับการดูแลควบคุมจากจอมอสูรแม่น้ำไปเหอ นั่นก็คืออาณาเขตของแม่น้ำไปเหอมีพื้นที่เชื่อมต่อกับเขาเหยซานที่นั่นทิวเขายาวเหยียดแต่กลับมีเจดีย์สูงองค์หนึ่งตั้งตระหง่านภายใต้ตระหง่าน ภายใต้ฟ้ากระจ่างยามราตรีเจดีย์สูงยอดแหลมดูไม่ต่างอันใดกับกระบี่คมแทงทะลุออกมาจากทิวเขาพุ่งใส่ท้องนภา หายลับเข้าไปในหมู่เมฆจอมอสูรแม่น้ำไปเหอทอดตามมองดูยอดเจดีย์คิ้วเรียวคู่นั้นก็หมดเข้าหากัน น้อยๆนางบอกกับตัวเองด้วยคำพูดเดิมเหมือนตอนอยู่ในสระเวลาไม่มากแล้ว น้ำเสียงของนางไม่ได้ร้อนรนเหมือนก่อนหน้ามีก็แต่เพียงความรู้สึกทุกข์ระทมจางๆหากท่านยังอยู่ก็คงดีท่านต้องช่วยข้าได้แน่ริมฝีปากแดงเรื่อของนางขยับไหวน้อยๆชื่อของคนผู้นั้นหายลับไปพร้อมกระแสน้ำไหลเชี่ยวสายลมยามราตรีกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาอย่างรวดเร็วจอมอสูรเขาเสียสาร จันทร์กลางนภาตรอกถนนในเมืองไป่เหอยังคงสว่างไสวเมืองเสลีได้ซื้อสร้อยไข่มุกให้คู่ร่วมบำเพ็ญดำดิ่งอยู่ท่ามกลางความรู้สึก วาบไหวสายลมที่พัดปะทะใบหน้าล้วนอ่อนโยนหอมหวานเขาถ่ายเสียงบอก นี่ก็คือของขวัญชิ้นแรกที่ข้าให้ท่านขอท่านอย่าได้รังเกียจพวกเราสองคนมาแดนอสูรในครั้งนี้ทุกครั้งที่ถึงดินแดนต่างๆข้าจะซื้อของให้ท่านชิ้นหนึ่งเป็นของที่ระลึกในการเดินทางครั้งนี้ของพวกเราแม่น้ำไปเหอซื้อไข่มุกเขาเหยซานซื้อหยกป่าหงหลินซื้อดอกไม้จี้เซียวพยักหน้าพลางลูบหลังคออีกฝ่ายข้าชอบมาก ได้ยินเช่นนั้นเมิ่งเสลีก็ยิ่งปลาบปลื้มเมื่อตอนอยู่เหอเจินจูเพราะดื่มสุรามาไม่น้อยหลังถูกฤทธิ์สุราร้อนแรงเข้าครอบงำเขาก็พลันรู้สึกว่าคู่ร่วมบำเพ็ญที่อยู่ใต้แสงโคมมังกรมัจฉาผู้นี้ยิ่งมองก็ยิ่งงดงาม ส่วนสายตาที่คู่ร่วมบำเพ็ญมองดูตนเองก็ไม่ต่างอันใดกับสายตาของตนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตปฏิพัทธ์ลึกล้ำ ต่างแคว้นแดนไกล ตลาดกลางคืนคึกคักข้างกายอสูรสัญจรไปมาโคมไฟงดงามจนตกอยู่ในภวังค์มีเพียงคนตรงหน้าที่เป็นของเขาโดยสมบูรณ์เมิ่งเสลีเงยหน้ายื่นมือโอบคอจี้เซียวข้ามอบของขวัญให้ท่านได้ผลเถามอบผลหลี ได้ผลเถามอบผลหลีท่านต้องให้ข้าจูบสักครั้ง จี้เซียวเห็นคู่ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยแก้มแดงระเรื่อราวดอกท้อในตา เป็นประกายเช่นนั้นในใจก็ให้นึกหวั่นไหวทว่าทันใดนั้นเขาก็ได้สัมผัสได้ถึงสายตาสอดส่องคล้ายมีคล้ายไม่มีของอสูรจำนวนมาก เขาขมวดคิ้วน้อยๆในตากวาดมองไปรอบๆห้ามทำเหลวไหลเขาพูดพลางหมายปลดแขนเมิ่งเสลีออกฤทธิสุราทำเพียงพรใจกล้าเมิ่งเสลีไม่ยอมท่านจะจูบข้าหรือไม่ตอนนี้ข้าเป็นอสูรสูงส่งเย่อหยิ่งจองหองนึกอยากจูบก็จะจูบ จีเซียวพูดปลอบพวกเราไปโรงเตี๊ยมก่อนเถิดสมควรแก่การพักผ่อนแล้วของขวัญที่เจ้าให้ข้าใช้กับตัวเจ้าถึงจะเรียกได้ว่าได้ผลเถามอบผลหลีเมิ่งสลีไม่เข้าใจท่อนหลังแต่เข้าใจท่อนแรกดีข้าเหนื่อยแล้วอยากพักผ่อน ก็จริงกว่าจะมาถึงแดนอสูรพวกเขาต้องเดินทางรอมแรมเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่น้อยยังไม่ได้พักจริงๆจังๆก็ได้ฉะนั้นพวกเราไปกัน แมวเสือดาวซื้อปลาแห้งกระปุกหนึ่งพี่โยซื้อหนอนทรายแห้งกระปุกหนึ่ง เหรินฮุยซื้อกระดิ่งลมเปลือกหอยเมิ่งสลีเห็นอีกฝ่ายระแวดระวังซื้อน้อยเกินไปฉะนั้นจึงตัดสินใจซื้อของให้พวกเขาเพิ่มขึ้นอีก3 เท่าดังนั้นฮู้วาจึงมีปลาแห้ง3 กระปุกรู้สึกว่าต้องตัวเองสามารถเบิกบานใจได้ถึงปีหน้า ครั้งนี้พวกเจ้าเดินทางทำงานถือเสียว่าค่าจ่ายค่าแรงชดเชยแทนเฉียนเจินเหลินก็แล้วกันทั้งคนและครึ่งอสูรนั่งตัวตรงยิ้มแย้มเบิกบานอยู่บนหลังปูเขียวเดินทางมาจนถึงโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดของเมืองไปเหอโรงเตี๊ยมหวังเจียงโหล พออสูรปลาข้างเหลืองสองตนได้ยินไอสูรเข้มข้นคริบดิ่งออกมาต้อนรับตนหนึ่งยิ้มประจบประแจงให้ท่านจะพักค้างแรมใช่หรือไม่ส่วนอีกตนหนึ่งไปจูปูข้าช่วยป้อนอาหารให้มันเองเมิ่งสลียังคงครึ้มอกครึ้มใจข้าต้องการห้องที่ดีที่สุดนายท่านห้องที่ดีที่สุดคือห้องทัศนายืนอยู่กลางดาดฟ้าภายในห้องสามารถก้มมองแม่น้ำไปเหอเชี่ยวกรากทอดตาชมเขาเหยซานยาวเหยียดท่านต้องการหนึ่งห้องใช่หรือไม่ เมิ่งสลีโบกมือว่า5 ห้องอสูรคนงานทั้งหลายนึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะมือเติบเช่นนี้ได้แต่ตอบอย่างกระอักกระอ่วนยามนี้เหลือเพียง2 ห้องสุดท้ายเท่านั้นห้องพักของพวกเรา ห้องหนึ่งพัก3 ตนไม่มีปัญหา เมิ่งเสลีบอกเช่นนั้นก็เอามา2 ห้องเร็วหน่อยผู้ร่วมบำเพ็ญของข้าเหนื่อยแล้วต้องการพักผ่อนเดี๋ยวนี้ สรุปแล้วก็2 ห้องเลยไหม พัก2 คน2 1 ห้องอีก3 คนก็1 ห้องพอดี จบตอนที่109สั้นๆหนุกๆไม่มีอะไรมากมายขอบคุณครับ